แจนเข้ารักษาโรคมะเร็งตั้งแต่ธันวา สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ตอนนี้เป็นเวลาประมาณหนึ่งปีแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ แจนนะคะ เป็นผู้ป่วยโรคมะเร็งเม็ดเลือดขาวแบบเฉียบพลัน หรือว่าลูคีเมียประเภท เอ เอ็ม แอล นะคะ ซึ่งตอนนี้แจนได้รับการปลูกถ่ายเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะ การปลูกถ่ายสเต็มเซลล์ แพทย์ประจำไข้นะคะ จะเป็นผู้ตัดสินใจว่าเราจะ รักษาโดยวิธีปลูกถ่ายหรือเปล่า เพราะว่ามันดูหลายปัจจัยมากค่ะ อย่างเช่น อายุชนิดของโรค บางชนิดก็ไม่ต้องปลูกถ่ายค่ะ แล้วก็อย่างสุดท้ายก็คือดูแนวโน้มการรักษานะคะ ว่าแบบเราเป็นมะเร็งแบบประเภทไหน ดูพันธุกรรมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ถ้าปลูกถ่ายได้แพทย์จะเป็นผู้ติดต่อกับสภากาชาดเองค่ะ จาก ผู้บริจาคนิรนามจากสภากาชาดไทยนะคะ ซึ่งแมทกัน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ค่ะ แจนรอแค่ประมาณ ห้าถึงหก เดือนค่ะ แจนก็เจอคู่แท้แล้ว ก่อนปลูกถ่าย ทุกคนจะต้องได้รับคีโมครบ ครบรอบที่หมอกำหนดมาก่อนนะคะ ควรจะ กินเยอะๆ กินตุนไปเยอะๆ แล้วก็นอนเยอะๆด้วยค่ะ เพื่อให้ร่างกายเราแข็งแรงพร้อมที่จะรับคีโมสูตรแรงของการปลูกถ่ายนะคะ ผลข้างเคียงของคีโมมันจะมันจะเยอะแล้วก็แรงมากนะคะ อยากให้ทุกคนพยายามกินตุนไปเยอะๆ จริงๆ ช่วงที่ยังกินได้ก็กินเยอะๆ ตอนนั้นนะคะแจนเป็นแผลในปากในคอ แจนก็อมน้ำแข็งค่ะ เพราะว่าพี่พยาบาลเขาบอกว่าถ้าเราอมน้ำแข็งเนี่ยมันจะช่วยลดเหมือนความร้อนจากคีโมที่จะไปทำลายเยื่อบุในปากนะคะ ซึ่งแผลในปากของแจนเนี่ยน้อยมาก แต่ว่าเป็นในคอกับใน ตรงเนี้ยเยอะ ก็คือกินเยอะๆ ช่วงที่ยังกินได้นะคะ นอนให้เยอะๆ แล้วก็พยายามทำตามคำแนะนำของหมอพยาบาล ถึงแม้ว่าเราจะรู้สึกว่า เอ้ย มันไม่ไหวแล้วว่ะ แต่ก็ พยายามทำให้ได้มากที่สุดนะคะ พยายามทำใจให้สงบ มองทุกอย่างให้มันเป็นการรักษาค่ะ อย่าไปคิดว่า มันนานเท่าไหร่แล้ว ฉันจะตายไหม ทำไมฉันแย่ลงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ให้พยายามมองว่าโอเคมันเป็นสเต็ปไป เราจะต้องผ่าน ทุกคนจะต้องผ่านช่วงที่ร่างกายมันแย่ที่สุด แล้วเดี๋ยวมันก็จะดีขึ้นค่ะ ให้ทุกคนปฏิบัติตัวเหมือนเวลาที่ยังได้รับคีโมอยู่นะคะ ก็คือต้องกินอาหารสุกสะอาด ไม่ดิบ ไม่ดอง ไม่หมัก กินช้อนกลางนะคะ แล้วก็ออกจากบ้านทุกครั้งต้องใส่แมส แล้วก็พยายามล้างมือบ่อยๆ ยิ่งในช่วงโควิดนะคะ เอ่อ การที่เราไปหยิบจับอะไรข้างนอกเนี่ยอันตรายมาก ถ้าเป็นไปได้นะคะ อยากให้ทุกคนใส่ถุงมือ เวลาออกไปช้อปปิ้ง ไปซูเปอร์มาร์เก็ตอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ใส่ถุงมือ แล้วก็ถึงบ้านก็รีบล้างมือ รีบเปลี่ยนเสื้อผ้านะคะ แล้วก็ใส่แมสตลอด พยายามอย่านอนดึกค่ะ เพราะว่า ผู้ป่วยหลังปลูกถ่ายอะค่ะ เราจะต้องได้รับยากดภูมิ ซึ่งยากดภูมิเนี่ยทำให้ ภูมิในร่างกายเรามันไม่สร้างนะคะ เพราะฉะนั้นเราก็จะติดเชื้อง่าย เอ่อ เป็นเริม เป็นเชื้อราในปอด เป็นเชื้อรา เป็นหนองในตับอะไรอย่างเงี้ยค่ะ มันสามารถเกิดขึ้นได้หมดเลย เพราะฉะนั้นพยายามออกกำลังกายกินแล้วก็นอนนะคะสำคัญที่สุดเลย